เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุที่ประชุมกกต.พิจารณาแนวทางแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งไปแล้วกว่า 50% เตรียมสรุปความชัดเจนวันจันทร์นี้ก่อนเสนอคณะทำงานเพื่อการปฏิรูปคสช.พิจารณา นายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยถึงการพิจารณาแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งว่าขณะนี้ดำเนินการไปแล้วกว่า 50% โดยในวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคมจะเชิญผู้บริหารกกต.และผู้ทรงคุณวุฒิมาสรุปเพื่อรวบรวมข้อมูลก่อนเสนอให้กกต.พิจารณาในช่วงบ่ายคาดว่าจะนำข้อเสนอทั้งหมดส่งให้คณะทำงานเพื่อการปฏิรูปคสช.พิจารณาในสัปดาห์หน้า ส่วนรายละเอียดในข้อกฎหมายล่าสุดกกต.ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 4 ฉบับส่วนอีก 2 ฉบับยังมีประเด็นสำคัญที่ต้องแก้ไขได้แก่การเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนื่องจากมีผลกระทบต่อการทำงานจึงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบรวมถึงการเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการกลางเพื่อกลั่นกรองนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองที่จะใช้หาเสียงว่าสามารถทำได้จริงและสร้างปัญหาให้กับประเทศหรือไม่เพื่อป้องกันนโยบายประชานิยม